เกงยีนลีวายรุ่น 501 มือ 2 ตัวนี้นะครับ เป็นสีบลูยีนเข้มๆนะครับทุกคน นี่นะฮะสภาพกางเกงก็ตามคลิปเลยนะฮะรายละเอียดตามคลิปนะฮะปลายขาจะมีรอยร่วนซุยนิดหน่อยนะฮะตามสภาพของกางเกงที่ใช้งานมาแล้วนะฮะขนาดตามป้าย W 36 L 34นะครับป้าย Red Tab สกรีนลีวายนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหน้านะฮะดูสีด้านหน้ากันนะครับ เนี่ยนะครับด้านหน้าขนาดวัดจริงเอว36 ยาวทั้งตัว 40 ปลายขา 9.2 ราคา 1,550 บาทครับเป็นงาน made in ศรีลังกานะครับทุกคนกางเกงตัวนี้ เป็นสีบลูยีนเข้มๆ สภาพผ่านการใช้งานมาเป็นกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือ 2 นะครับ ราคา 1,550 บาทฮะ สีบลูยีนเข้มๆ ที่ปลายขามีรอยร่วนซุยนิดหน่อยฮะแต่สภาพกางเกงดูดีครับผม ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อโทร 096 151 9525 สวัสดีครับ